มาครับเจ้าพ่อออปชั่นนะครับ nissan navara เกียร์ออโต้ Cab Caliber นะครับตัว อี แอล ด้วยพี่นะครับย้ำอีกทีว่าเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์กำลังพอดีครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นกับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับแถมได้คันสีขาวด้วย ราคาดีๆนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับ nissan navara นะครับโอ้โหพี่โอล้อแม็กซ์สวยๆนะครับปัดเงาแล้วเรียบร้อยเนาะ ด้านหลังนะครับเขาใส่ในส่วนของคำว่า V มานะครับมันเป็นมันมันคือรุ่น อี แอล นะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนมีมาให้แล้วเรียบร้อยพี่ นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ มีให้กล้องถอยมีให้ครับพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วเนาะเกียร์ออโต้สีสวยเรียกน้ำจิ้มหน่อยนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้ครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงนะครับรอบคันเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปได้เลยครับ ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายเจ้าพ่อออปชั่นคันสีขาวนะครับเกียร์ออโต้พี่คันนี้ผ่านการตรวจรถแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหนะรถคัดเกรด เกรด A ห้าดาวแน่นอนนะครับกับเจ้าพ่อออปชั่นคันนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัว nissan navara นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว สองจุดห้า อี แอล ด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับราคาดีนะเกียร์ออโต้เป็นที่ราคาดีที่สุดแล้วในตลาดนะครับถ้าเทียบกับกระบะเป็นแบรนด์เลยนะในส่วนของ nissan navara ถึงเขาจะเป็นแบรนด์รองนะครับแต่บอกเลยว่าช่วงล่างดีและแน่นออปชั่นครบๆเลยนะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ได้พี่นะฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับนะ เจ็ดพัน กว่าบาทแต่ถ้าเทียบปีเทียบรุ่นนะครับในส่วนของพวก revo พวก dmax นะครับห่างกันเยอะครับราคาผ่อนนะ หลัก สองพัน แน่นอน นะครับแล้วก็ราคาห่างกันเป็นแสนแน่นอนนะครับแต่ตัวนี้เอาราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับก็ถือว่าสวยนะครับถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมมันฟรีดาวน์ได้นะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีๆเลยนะอาชีพแบบกู๊ดๆเลยนะครับฟรีดาวน์ได้แต่ถ้าใครที่เป็น พนักงานบริษัทที่ไม่มีเครดิตนะเกษตรกรอย่างเงี้ยซื้อได้นะนะครับแต่มีติดไม้ติดมือหน่อยสัก ห้าหมื่น แสนหนึ่งจบแน่นอน นะครับนะจบแน่นอนนะกับทะเบียน สี่แปดหก หกสี่ นะครับไปทะเบียนกรุงเทพเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับว่าตัวเนี้ยมันได้อะไรมามั่งนะครับ อันดับแรกเลยคือไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ daytime นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกครบจบได้คันสีขาวด้วยกระจังด้านหน้านะครับสวยๆรถทุกคันนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเรามีการ warranty ให้ถ้าพบว่ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาถ้าลูกค้าพบนะครับผมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าไม่ต้องห่วงตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กปัดเงาครับสวยๆเลยพี่ นะครับยางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับของ Bridgestone ด้วยโอ้โหเอาไปใช้งานยาวๆครับแม็กขอบ สิบแปด ดิสหน้า โคตรสวยพี่ นะผมบอกเลยว่าสวยมาก นะครับแล้วก็ในส่วนของบันไดนะครับอยู่ในสภาพดีกระจกมองข้างโครเมียมนะครับพรบนะครับนี่ ผ่านการตรวจรถแล้ว นะครับแล้วก็ที่สำคัญกล้องนะครับนี่ครับ กล้องสามร้อยหกสิบมีให้ นะครับพี่ไม่ต้องห่วงเลยคันนี้นะครับมือจับโครเมียมครับ เปิดปิดด้วย keyless ได้โอ้โหนะสายเหลี่ยมด้านข้างถือว่าสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้าประตูประตูแคป แล้วก็ในส่วนของกระบะนะครับสีขาวเดิมรอบคันพี่ คันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะครับกล้องถอยมีให้กันชนมีให้แล้วก็ในส่วนของตัว ducktail นะครับสวยมากนะครับเหมือนสปอยเลอร์ของกระบะนะครับก็ถือว่าโอเคนะตัวเลนกล้องนะครับกล้องถอยของแท้มีมาให้และที่สำคัญ liner ไม่ได้ช้ำช้ำหนักอะไรขนาดนั้นนะอ่าเป็นตัวกันรอยอยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับเลขไมล์แสนหนึ่งหมื่น ยังไงพี่ก็คุ้มนะครับอันนี้คือสะโพกนะสะโพกฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ในส่วนของสะโพกฝั่งขวา แล้วก็พวกกระบะนะครับสีเดิมรอบคันนะบานพับ บานพับนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับตัวท่อเฟกเก็บสายไฟไม่มีฉีกขาด นะครับเป็นยางนะตัวเนี้ยกันน้ำ นะครับก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคนะครับสำหรับคันนี้ใครได้ยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับโดยรวมถือว่าโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะรอยลักยิ้มแทบไม่มี นะครับรอยลักยิ้มแทบไม่มี นะครับตรงนี้ก็สติกเกอร์มันฉีกขาดนะ คำว่า Caliber นะครับคำว่า Caliber เดี๋ยวผมเอามาติดให้มันเป็นในส่วนของแคปยกสูง นะครับสำหรับคันนี้ ก็ รีวิวก็พยายามที่จะรีวิวให้กระชับที่สุดนะครับเพราะว่าส่วนมากคนก็ดูไม่ค่อยจบหรอก นะครับ มาดูรถตัวจริงสวยกว่านะครับนี่ครับพี่ดูหัวน็อตก่อนสวยมาก นี่ครับหัวน็อตนี่สวยมาก แล้วก็เบาะนี่เป็นเบาะหนังนะเบาะแคปแอร์หลังนะครับนี่ครับ navara cab มีแอร์หลัง บอกเลยว่าหนาวแน่นอนพี่นะครับหนาวแน่นอนนะออปชั่นให้มาขนาดนี้แล้วนะครับแล้วก็เบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะผ้านะครับผ้ากำมะหยี่นะครับมันออกคล้ายๆเหมือนฮอลแลนด์นะเหมือนคล้ายๆเหมือนผ้าโซฟานะครับนุ่มให้ความรู้สึกนุ่มระบายความร้อนได้เร็วพวงมาลัย multifunction มี cruise control ล็อกความเร็วนะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้โอ้โหออปชั่นพี่ให้มาโคตรเยอะนะ นาวาร่านะครับ ดีตรงหนึ่งคือเป็นระบบ Push Start ให้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ manual เกียร์อะไรนะให้ Push Start มาแล้วเรียบร้อยนะครับเหยียบเบรกเนาะกด Push Start นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูออปชันก่อน เดี๋ยวผมให้ดูออปชันก่อนนะ ขออนุญาตปิดประตูก่อน เดี๋ยวเสียงเข้า มา โอเคนี่ครับ ตรงหน้าจอนะครับเลขไมล์แสดงอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กำลังจะแสนสองอ่ากำลังจะแสนสองแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเลขไมล์กำลังพอดีนะครับกับราคาที่ขายนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถือว่าครบจบ ข้อดีของคันนี้คือระบบแอร์นะครับเป็นระบบแอร์แยกซ้ายขวาอิสระ นะครับแยกได้ทั้งซ้ายและขวาเลย นะครับแยกได้ทั้งซ้ายและขวาเลยและที่สำคัญนะครับเนวี่ ระบบเนวี่นำทางมีให้นะครับระบบเป็นระบบภาษาไทยแล้วเรียบร้อยนะครับและกล้องสามร้อยหกสิบผมไปดูกันนี่ครับระบบปฏิบัติการของหน้าจอไวมาก นี่คือกล้องสามร้อยหกสิบนะครับ อ่านะพี่ครบจบเลยกระจกมองหลังแสงออโต้พร้อมกับบอกทิศนะครับอันนี้ก็มันจะมีทิศเหนือทิศใต้ทิศอะไรนะมันจะบอกทิศนะครับเพราะว่าเป็นระบบอ่า แจ้งด้วย จี พี เอส แล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าสวยถือว่าครบจบเลย นะครับสำหรับคันนี้ก็พวงมาลัยอยู่ในสภาพดีนะ multifunction นะครับเกียร์ออโต้สวยๆนะคอนโซลออปชั่นครบแล้วนะครับแอร์สามารถปรับตั้งแบบ dual ได้นะครับ แบบ dual ได้คือนี่ครับอุณหภูมิปรับเหมือนกันได้หมดหรือจะแยกนะครับกดแบบแยกก็ได้ ฝั่งนี้หนาวนะครับฝั่งคนขับหนาวไม่ต้องไปยุ่งกับอุณหภูมิของฝั่งคนขับ นะครับฝั่งคนด้านข้างจะปรับอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วก็ช่อง ดี ซี สองโวลต์ด้านบนนะครับแดชบอร์ดถือว่าสวย ดีครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน พี่ซื้อสดคุ้มกว่านะ อ่ะซื้อสดคุ้มกว่าเพราะว่าถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคือมันจะมีในส่วนของแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะครับเวลาเราจัดไฟแนนซ์เวลาจัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีในส่วนของ แวต เวลาเราจ่ายค่างวดด้วยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ธนาคารเขาเก็บอยู่แล้ว นะครับแต่ของผมถามว่าซื้อสดมีแวตไหมมีแต่พี่จ่ายครั้งเดียว นะครับไอ้เรื่องแวตเรื่องอะไรเรามาคุยกันได้นะครับราคาคุยกันได้ผมคุยง่าย นะผมคุยง่ายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วแล้วเรียบร้อยพี่เทอร์โบนะครับ วี เอ็น Turbo นะตัวนี้ไม่ใช่ วี เอ็น Turbo ดินะครับ วี จี เอส นะครับ วี จี เอส Turbo นะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรหนึ่งร้อยหกสิบสามนะพี่หกสิบสามแรงม้าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับตัวสี่ประตูเลยนะอัตราการเร่งดีกว่าแน่นอนเพราะว่าในส่วนของตัวแคปยกสูงน้ำหนักเบากว่า นะครับเสียงเครื่องยนต์นี่ก็เดินปกตินะครับแผ่นกันความร้อนพี่ไมกริก นะบอกเลยว่าดำไมกริกครับหัวน็อตนี่ก็ถือว่าสวยนะครับผมให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะครับนี่ครับคานด้านข้าง เนาะนะครับเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะคันนี้พร้อมขาย นะครับเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะคันนี้พร้อมขายนะครับแล้วก็ทำการสปาห้องเครื่องให้แล้วแบตเตอรี่เกินสองปีเปลี่ยนทิ้งน้ำมันเครื่องมีการเปลี่ยนถ่ายให้เทอร์โบครับอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้เป็นท่อ header เขานะนะครับเป็นท่ออลูมิเนียมไม่ใช่อลูดิสแตนเลสนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ท่อลมใครอยากไปเปลี่ยนเป็นยางใครอยากไปเปลี่ยนเป็นท่อสแตนเลสทำได้เลยนะครับ ก็วางมาให้แล้วเรียบร้อยตรงเนี้ยข้อดีของนาวาร่านะคือเขาทำตรงนี้มาให้นะครับเห็นไหมไอ้จุดตรงเนี้ย ใครอยากไปเพิ่มเติมในส่วนของที่วัด boost ใส่ Defi นะครับหรืออะไรนะไม่ต้องไปเจาะโดยตรงนะครับใส่ตรงนี้ได้เลยใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเขาทำมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปเจาะให้มันเสียทรงเสียอะไรนะเขาทำมาให้แล้ว นะครับก็ถือว่าสวยถือว่าครบถือว่าจบเลย นะครับสำหรับคันนี้คือ nissan navara นะครับตัว แนะครับหรือ King Cab นะเขาเรียกนะครับ King Cab นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับได้คันสีขาวด้วยราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น สุดท้ายนี้ก่อนลาจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย จะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่สวยแบบนี้ วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ